สวัสดีครับยินดีต้อนรับ เอฟ ซี แฟนคลับแฟนช่องทุกท่านทุกคนเข้าสู่ช่องพ่อไสวพารวยครับ เอฟ ซี ครับ ก็ กำลังเดินทางไป อ่า วัดป่าบะยาวเนาะครับเนาะ เอฟ ซี ครับก็นี่แหละทางนะครับเนาะ ก็ไปฮอดกะสิ อ่าบ่ได้นั่นนะครับเด้อเพราะว่าเพิ่นบ่ให้เว้าเพิ่นบ่ให้ถ่ายทำอยู่ในวัดเพิ่นเนาะครับเนาะสถานที่ของเพิ่น ก็สิได้ออกมาอ่าเว้าอยู่ด้านนอกนี่อันนี้ก็ถ่ายถ้าไม่เห็นนะครับว่า การเดินทาง อยู่นะครับเนาะเป็นเรื่องจริงครับ เอฟ ซี ครับ ทางกะคือเคยเห็นหลักค่อยไปครับ เอฟ ซี ครับ อ่า เอฟ ซี ก็ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเด้อทางช่องเป็นเพียงแค่แนวทาง ทางช่องเป็นเพียงแค่สื่อกลางเท่านั้นนะครับเนาะบ่ได้สนับสนุนให้เล่นการพนันครับ เอฟ ซี ครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลเด้อครับเด้อมื้อนี้สิได้ตัวใดเฮายังบ่ทันได้ฮู้นะครับเนาะ เอฟ ซี ครับ เพราะว่าระยะทางเข้าไปก็ ไกลเติบครับ เอฟ ซี ครับครับเป็นทางล่างแน่ไปน้ำปลาน้ำหยังไปนั่นแหละครับเป็นพ่อล้มรถไปก็มีหมองล่างหมองนะครับเนาะ เอฟ ซี ครับ ครับ เพิ่นเขียน ตัวเลขให้หรือว่าเฮาไปเขียนเอาเด้อครับเด้อเพิ่นบ่บอกเพิ่นบ่ได้เขียนให้เด้อครับ เฮาไปเขียนเอาฟังบางทีก็ฟังจากปาก อ่าคันไปพ้อเพิ่นเนาะครับเนาะเออพ้อเพิ่นเพิ่นก็อ่าสิให้เขียนให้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 เฮาเขียนเอาบอกแล้วเขียนเอาแล้วก็ฟ้าว ออกมาโลดครับ เอฟ ซี ครับถวายน้ำถวายหยังแล้วก็ออกมาโลดเนาะครับเนาะ เอฟ ซี ครับ ก็นี่กำลังเดินทางเด้อครับเด้อ เอฟ ซี ครับก็ให้ วิเคราะห์ดีๆนะครับเด้อการลงทุนมีความเสี่ยงนะครับเนาะของเพิ่นก็แห่งว่างวดแรกนะครับเพิ่นให้มาห้าเก้า ห้าสิบเก้านะครับเนาะ เอฟ ซี ครับแต่ว่าเฮาก็ เอาตั้งแต่ห้าสิบเก้าตัวเดียวบ่ใส่หนึ่งครับ เอฟ ซี ครับก็เลยพลาดไปนะครับเนาะแล้วก็ห้าศูนย์แล้วก็ห้าสิบเก้านะครับเด้อ เอฟ ซี ครับที่เพิ่นให้มาก งวดที่สองนี่ก็พลาดนะครับเนาะพลาดแต่ว่าบัดนี้เป็นงวดงวดที่สามนะครับเด้อสิได้ตัวใดก็ขึ้นอยู่กับ บุญและวาสนาเฮาครับสิถือบ่ถือสิได้บ่ได้ก็ขึ้นอยู่กับบุญให้ เอฟ ซี วิเคราะห์ดีๆนะครับเด้อ เพราะว่าการลงทุนก็มีความเสี่ยงนะครับเนาะเฮาก็บ่ฮู้ว่าอ่ามันสิออกตัวใดเพิ่นก็บ่ฮู้คือกันเนาะครับเนาะอันเพิ่นก็ตามความฝันความนิมิตของเพิ่นครับ เอฟ ซี ครับเฮาไปขอแนวทางจากเพิ่นเพิ่นให้แนวทางมาเนาะครับเนาะส่วนที่อ่าถือบ่ถือก็อีกเป็นเรื่องนึงครับ เอฟ ซี ครับเอาบัดนี้นะครับเนาะใกล้สิเข้าวัดเพิ่นแล้วแอดก็สิปิดโทรศัพท์ไว้บัดขาออกมาก็สิต่อนะครับเด้ออ่าเว้าต่อนะครับเนาะว่า ได้ตัวใดเนาะครับ เอฟ ซี ครับ ครับ เอฟ ซี ครับบัดนี้ก็ออกมาแล้วเนาะครับเนาะก็มีรถเข้าไปครับมีมอเตอร์ไซค์และสวนเข้าไปเนาะครับเนาะ เพราะว่าเพิ่นก็สิไปเอาโชคลาภคือกันกับเฮาล่ะเนาะครับเบิ่งแล้วเหตุการณ์แล้วนะครับ แบดมาฮอดกลางทางแอดถึงสิบ่อัน นั่นนะครับเด้อเพราะว่า เขียนอันใดตัวเลขมาแล้วเนาะครับเนาะก็สิฟ้าวลงให้กับ เอฟ ซี ทุกท่านทุกคน เพื่อว่าสิไปหาหยิบจับลอตเตอรี่เอาไว้ครับ เอฟ ซี ครับ นี่ครับเป็นกระดาษที่เขียนมาเนาะครับเนาะ เอฟ ซี ครับ เขียนมาจากเพิ่นเพิ่นบ่ให้เอานั่นเข้าไปได้ครับต้องเอากระดาษให้หน่อยเขียนเอาครับ เอฟ ซี ครับบ่ทันได้ชัดเจนปานใดเนาะครับเดี๋ยวแอดที่เอากระดาษใหม่ๆเขียนนะครับเด้อสิได้เอาของอย่างดีเขียนเนาะครับเนาะเพราะว่ามันบ่ชัดเจน ได้ นำกันไปเห็นนำกันไปครับ เอฟ ซี ครับ เดี๋ยวสิเฮ็ด ให้เป็นตะเบิงงามๆจักหน่อยเนาะครับเนาะ เอฟ ซี ครับ อืม ก็มีรถสวนเข้าไป ต่อเนื่องนะครับ เอฟ ซี ครับเพิ่นก็เข้าไป ขอโชคขอลาภเพิ่นกันเนาะ อืม มีรถผ่านเข้าไปอยู่เมื่อกี้คันหนึ่ง เข้าไปขอโชคคือกันนะครับ เอฟ ซี ครับต่างคนต่างมา ขอโชคขอลาภ อืม เพื่อว่า ความหวังอันเดียวกันเนาะครับ เอฟ ซี ครับ บ่ว่าผู้ใดมีความหวังใกล้เคียงกันเบิดอืม ใกล้ฮอดมื้อฮอดเว็นมาแล้วอืม ใกล้ฮอดมื้อฮอดเว็นมาแล้วครับ เอฟ ซี ครับ เนาะบัดนี้ เพิ่น คุยกับเพิ่นอยู่แป๊บหนึ่งได้อครับ เอฟ ซี ครับบ่ได้คุยกับเพิ่นนานเนาะครับเนาะหลังจากเพิ่นฉันเช้าเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะครับเนาะ ก็ได้เวลาเพิ่นก็ย่างหันย่างนี่ครับ เอฟ ซี ครับ การก่อสร้างของเพิ่นศาลาเพิ่นก็ แล้ว อ่า แห่งว่า ก็ยังบ่ทันบริบูรณ์เนาะครับเนาะเสร็จเรียบร้อยแต่แห่งบริบริบูรณ์ครับ เอฟ ซี เพิ่นก็ก่อสร้างไปเรื่อยๆเนาะครับเนาะ อืมก็มีสายบุญหลั่งไหลเข้ามาหาเพิ่นอยู่ตลอดเวลาเด้อครับเด้อ เอฟ ซี ครับ เอฟ ซี ก็ มักกะจัดขัดกะผ่านคันมักคันชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยเด้อครับเด้อ ไปหาแนวทางไกลปานใดก็ไปเนาะครับเนาะ ไกลปานใดก็ไป ตามแนวทางหาให้ เอฟ ซี ทุกท่านทุกคน เพิ่นเว้า แบบนึงอยู่เด้อครับ เอฟ ซี ครับเพิ่นว่าหั่น อ่า ตอนเพิ่นบอก เพิ่นเว้าไปว่าไม่มานี่จำได้คือว่าอัน เพราะว่าเสาหกต้น เพิ่นว่า อ่าเสาหกต้นแล้วก็ อิหยังอัน เอาไส้มัดใส่สองอันว่าซั่นว่าครับเนาะ เสาหกต้นเอาไส้มัดใส่เอ่อมัดใส่สองอันว่าซั่นว่าแต่ว่าอันนึงมันหลุดลงว่าซั่นครับว่าเพิ่นว่าอันอยู่ท้ายมันหลุดลงว่าซั่น อืม แล้วก็ อ่า เว้าไปอีกครับเพิ่นว่าอืมอัน อันสร้างอยู่มันสร้างกุฏิสร้างศาลานี่ สร้างบ่โดนดอกสร้างเจ็ดสิบห้ามื้อนึงว่าซั่นเพิ่นว่าครับ เอฟ ซี ครับนะครับเนาะ อ่า สร้างบ่โดนดอก ญาติโยมหลั่งไหลมา เทมาแล้วก็เจ็ดสิบห้ามื้อแล้วก็แล้วว่าซั่นว่าเพิ่นว่าเนาะครับเนาะ อืมแต่ว่าตอนตั้งเสาหั่นเพิ่นว่าเอาไส้มัดใส่ อันสองต้นแต่ว่าเสามันแค่หกต้นนึงว่าซั่นว่าอืม เสาหกต้นนะครับเนาะเอาไส้มัดใส่สอง อ่าสองต้นว่าซั่นว่าอีกต้นนึงมันหลุดลงว่าซั่นว่าครับอีซี่มันก็เลยเหลืออันเดียวอยู่ เสามันว่าซั่นว่า ว่าซั่นนี่ครับอีซี่ครับ อืม เหลืออันเดียวขอรออยู่ว่าซั่นนะครับเนาะก็เลยตีก็เลยว่ามันมีสองอันอาจจะเป็นหกหนึ่งบอกครับอีซี่ครับ อันอยู่ท้ายมันหลุดลงอันหนึ่งว่าซั่นว่าเนาะครับอัน อ่าสองอันนะมันหลุดลงอันหนึ่งสิเหลืออันหนึ่งสิเหลือหกหนึ่งบอกครับอีซี่ครับ อืมเอาแอดสิลงไว้ให้เด้อครับเด้อปฏิว่าเออคือบ่ลงไว้ให้แน่ว่าซั่นคำเว้าผู้ไปฟังเพิ่นเว้ามาว่าก็สิว่าอีกเนาะครับเนาะเอาสิลงไว้ให้หกหนึ่งครับอีซี่ครับ อืมนะครับเนาะกันไว้ครับอีซี่ครับ กันไว้ทุกอันทุกอย่างล่ะนะ กันมันพลาดเนาะครับเนาะอีซี่ครับ อืม นะ ตัวนี้ตัว ตัวว่ามันลดลงนะครับเด้อมันก็เลยเหลือหกหนึ่งนะครับเนาะ ฟังเอาละกะพิจารณาเบิ่งเด้อครับ เอฟ ซี ครับ พิจารณาซอยกัน เอา ครับ เอฟ ซี ครับ ขามันหลุดลงมันเหลือหกหนึ่งคือว่าเนาะครับเนาะ กะ ฟังให้จบแล้วครับเด้อฟังตั้งแต่ที่แรกๆให้จบนะครับเนาะฟัง อ่า เพราะว่าแอดกะบางที่กะเพิ่นเว้ามาปุ๊บกะฟ้าวมาบางทีก็ลืมคำเว้านะครับเขียนแล้วค่อยมาคิดพ้อคำเว้าของเพิ่นเนาะครับเนาะเพิ่นว่าเฮ็ดบ้านเสาหกต้นอืม อ่าเอาไส้มัดใส่สองต้นอ่า แต่ว่าไส้ปัดหลุดลงอันนึงมันเปิดเหลืออันเดียวว่าซั่นว่าอืมไส้สองต้นนั่น อยู่สองต้นหลุดลงอันนึงเหลืออันนึงว่าซั่นว่าครับ เอฟ ซี ครับ อืม แล้วก็ยังเฮ็ดบ่โดนดอกว่าซั่นว่าเฮ็ดซ้ำนี้นึงว่าซั่นว่า เจ็ดสิบห้ามื้อก็แล้วดอกว่าซั่นเนาะครับเนาะ เอาอันนี้นะครับเนาะเอาเว้าได้เห็นว่าฟังได้ซ้ำนี้ที่จริงเพิ่นให้มาแค่สองคู่แต่ว่าเฮา อ่า ฟังหลายมันเว้ามันแปลไปหลายเนาะครับ เอฟ ซี ครับ ก็จับได้ใจความได้ซ้ำนั่นแหละครับเพราะว่าเพิ่นก็ย่างหนีเนาะครับเนาะ เพิ่นบ่เว้าโดนครับ เอฟ ซี ครับเพิ่นก็แขกไปไทยมาไม่ออกเป็นต้นก็หลายนะครับเนาะผู้นั้นก็มาผู้นี้ก็มานะครับเนาะเพิ่นก็สิได้ยินเบิดทุกคนนั่นแหละครับ เอฟ ซี ครับ ก็ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเด้อทางช่องก็เป็นเพียงแค่แนวทาง ทางช่องเป็นเพียงแค่สื่อกลางเท่านั้นครับ เอฟ ซี ครับบ่ได้สนับสนุนให้เล่นการพนันนะครับเด้อเป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะครับเนาะ คันมักกะจัดคันขัดกะผ่านคันมักคันชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับทางช่องพ่อไสวพารวยนะครับ เอฟ ซี ครับ เอาสำหรับคลิปนี้ก็สิขอยุติไว้เพียงส่ำนี้พ้อกันใหม่ในคลิปหน้าขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับสวัสดีงามครับ